สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถพ่วงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีกันอยู่จำนวน2พ่วงนะครับ Isuzu Giga นะครับ340แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ 6 SD1 นะครับ เครื่องดีนะครับคัสซีสวยรถจดทะเบียนปี58นะครับ แม่ลูก ตัวลูกเป็น3เพลาแท้นะครับแม่เขา12ล้อแท้นะครับ สวยๆสภาพพร้อมใช้นะครับเอกสารพร้อมโอนยางใหม่ ยางสภาพโดยรวมก็อยู่ที่ 90% นะครับพร้อมใช้ ภายในหัวเก๋งครบๆนะครับ สวยเฟอร์นิเจอร์ครบแอร์เย็นนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีผุไม่มีบาดแผลเลยนะครับภายในหัวเก๋งครบๆนะครับ เฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับรถสวยนะครับ สวยสดนะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคัสซีสวยกระบะสวยนะครับเป็นดัมเกษตรนะครับแม่ลูก ตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,580,000นะครับเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับสนใจก็โทรมานะครับเบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจจะมาชมรถก็ทักทายแอดไลน์เข้ามานะครับจะได้แชร์พิกัดให้นะครับ รถสวยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีกันอยู่2พ่วงนะครับ ก็ ฝากคุณลูกค้านะครับที่เพิ่งจะเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับถ้าหากว่าท่านนั้นยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากช่วยกดติดตามนะครับ เผื่อคลิปนี้หรือว่ารถลักษณะแบบนี้อาจจะยังไม่ตรงสายงานของท่านนะครับก็ คุณลูกค้าถ้าเกิดคุณลูกค้าได้กดติดตามไว้นะครับคลิปต่อๆไปก็อาจจะเป็นดัมดิน6ล้อ10ล้อรถพ่วงรถบรรทุกแมคโครเครื่องจักรหนักอะไรประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปเวลาผมได้เอามานำเสนอนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าได้กดติดตามไว้นะครับคลิปวิดีโอก็จะไปเด้งแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีรถจำนวน2พ่วงนะครับ เป็นแม่ลูกตัวลูกก็เป็น3เพลาแท้ทั้ง2พ่วงนะครับ ราคาก็ เกือบจะราคาเดียวกันนะครับ เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ พ่วงสุดท้ายก็ราคาเปิดขายกันอยู่ที่ 1,600,000นะครับแต่ก็ราคาต่อรองได้นะครับ พ่วงนี้ก็ราคาเปิดขายกันอยู่ที่ 1,580,000ก็เป็นราคาต่อรองได้เช่นกันนะครับ เป็นรถวิ่งข้าวมานะครับงานที่ผ่านมานะครับสวยๆนะครับ พืชผลเพื่อการเกษตรนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี58นะครับ ก็การันตีนะครับเรื่องความสวยนะครับรถ2พ่วงที่อยู่ในคลิปเดียวกันนี้นะครับสภาพยางก็โอเคก็ใช้งานได้อยู่นะครับ สำหรับพ่วงนี้สภาพยางโดยรวมอยู่ที่ 90% เลยครับพร้อมใช้นะครับ คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับก่อนออกเดินทางก็โทรกันมาก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ตลอดก็โทร 0926670899 นะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาก็โทร 0879481821 เป็นเบอร์ที่มีไลน์นะครับ ก็มีลูกค้าที่รับชมคลิปกันอยู่ทางต่างประเทศก็มีนะครับมีทักทายคอมเมนต์แอดไลน์เข้ามานะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ เวลาว่างงานนะครับก็มานั่งชมคลิปวิดีโอแล้วก็จะได้ยินเสียงคนไทยด้วยกันนะครับเพราะท่านนั้นไปปฏิบัติงานอยู่ต่างประเทศก็มีหลายท่านอยู่นะครับที่แอดไลน์เข้ามานะครับ แต่ว่าเสียงนี้ไปเป็นเพื่อนคลายเหงาให้ท่านได้นะครับก็ด้วยความยินดีนะครับจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับ เพราะทางช่องทางของ YouTube นั้นสามารถ รับชมได้ทั่วโลกนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ กดติดตามและรับชมกันอยู่นะครับ Isuzu Giga นะครับ340แรงม้าเครื่องยนต์ 6 SD1 นะครับ เครื่องดีครับสีสวยเครื่องนี้ฟันธงเลยนะครับเครื่องแน่นฟิตเลยนะครับตัวนี้ก็จบไปแล้วขายไปแล้วนะครับก็พอดีอยู่ใกล้ๆก็ส่งให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับ ฮีโน่2พ่วงที่อยู่ด้านข้างๆซ้ายฝานี่คือเป็นรถที่ขายแล้วนะครับนี่นะครับ ขายแล้วลูกค้ารอเลิกมารับรถอยู่นะครับทั้ง2พ่วงเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนำมาเสนอขายกันอยู่แต่รถลักษณะแบบประมาณนี้นะครับ บางครั้งก็มีรถกระบะหินทรายก็มีแต่นานๆจะมีเข้ามานะครับ จะเน้นรถสวยเข้ามานะครับ รถสวยรถพร้อมใช้ประมาณนี้นะครับ เป็นดัมเตี้ยดัมเกษตรนะครับ คุณลูกค้าไม่ทราบเดี๋ยวจะชมไปจากทางภาพแล้วจะมองดูว่ารถสูงไม่สูงนะครับเป็นดัมคล่อม บางท่านก็เรียกว่าดัมคล่อมบางท่านก็เรียกว่าดัมเกษตรนะครับก็คือจะเหมาะสำหรับบรรทุกอ้อยบรรทุกพืชผลเพื่อการเกษตร หรือจะอเนกประสงค์นะครับคุณลูกค้าจะไปบรรทุกหรือวิ่งอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับเพราะเป็นรถดัมทั้งแม่ลูกนะครับทั้งสองพ่วงเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นดัมเกษตรแล้วจะไม่สามารถจะไปวิ่งกรวดหินดินทรายได้นะครับแต่ก็วิ่งได้ทุกอย่างนะครับ อยู่ที่คุณลูกค้าจะไปเลือกใช้งานเอานะครับ บางท่านก็จะ แต่ก็จะมีลักษณะบุคลิกที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับสำหรับของตัวรถนะครับ ถ้าเป็นดัมดินก็ส่วนใหญ่ก็จะต่อกันมากระบะเล็กหน่อยนะครับ แล้ว ต่อกระบะให้สูงนิดนึงนะครับ เวลาเทดินก็จะลงง่ายนะครับ ให้สูงหน่อยหมายความว่ายังไงครับ ไม่ใช่ว่าดัมเกษตรแล้วยกไม่ได้ 90 องศานะครับดัมเกษตรก็ยกได้นะครับ 90 องศา ดัมดินก็ยกได้ 90 องศา แต่เนื่องจากว่า เดี๋ยวแจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับ ถ้าเกิดเป็นดัมเกษตร หรือจะเป็นดัมดินนะครับ ยกได้สูงเท่ากัน แต่เนื่องจากว่าเวลารองคัสซีเทียมนะครับ ถ้าเป็นดัมดินก็จะรองคัสซีเทียมกันด้วยเหล็กของหน้า 6 นะครับ ตัวดัมก็จะสูงขึ้นไปนะครับ เวลายกดัมนะครับ ถ้าเกิดยกดัมในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ คุณลูกค้ายกดัมถ้าเป็นดัมดินนะครับ ยกขึ้นไปสุดโดยที่รถไม่ต้องขยับเดินหน้าหนีนะครับ ถ้าดัมวางดัมสูงๆของที่อยู่บนรถก็จะลงมาหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นดัมเกษตร ยกสุด สูงเท่ากันนะครับ แต่ถ้าลงไม่หมด หมายความว่าคือกระบะเขาเตี้ยหน่อยนะครับ คุณลูกค้าก็ต้องเดินหน้ามานิดหนึ่งนะครับ ก็จะลงหมดเหมือนกันนะครับ 90 องศาคือยกได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัมดินดัมเกษตรนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะยกได้เท่ากันทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นดัมรุ่นใหม่ๆนี่นะครับ ถ้าดัมรุ่นเก่าก็จะยกได้ต่ำหน่อยนะครับ แต่ถ้าดัมรุ่นใหม่นะครับ ยกได้ 90 องศาเหมือนกันหมดนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดมีความรู้มากกว่า ถ้าเกิด การชี้แจงในครั้งนี้ผิดพลาดนิดหน่อยก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ แต่ไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะผู้ประกาศเองก็ใช้รถอยู่นะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าก็จะเห็นพ่วงที่ 2 อันนี้เป็นเครื่องยนต์ของพ่วงแรกนะครับ Isuzu นะครับ 6SD1 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไป ราคาเปิดขาย 1,600,000 เป็นราคาต่อรองได้นะครับ เครื่องยนต์ P11C นะครับ 320 แรงม้านะครับ เครื่องดีคัสซีสวยรถสดนะครับจดทะเบียนประมาณปี 56 นะครับ ตัวนี้ ลูกสามเพลาแท้นะครับ แม่ 12 ล้อแท้เป็นฮีโน่นะครับ เปิดเฟียตัวแท้นะครับ ช่วงล่าง ZM นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ กระบะสวยนะครับ ตัวนี้ก็ สวยนะครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ สนใจก็โทรกันมานะครับ รถสองพ่วงนี้ อยู่ที่ท่านคุณลูกค้าจะชอบว่าจะเลือกใช้เป็น Isuzu หรือฮีโน่เท่านั้นเองครับ ถ้าคุณลูกค้าได้มาชมแล้วเป็นอันว่าถูกใจแน่นอนครับ รถสวยนะครับ สดภายในหัวเก๋งก็สวยๆสดๆ เครื่องก็แน่นฟิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ